สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชา และข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชากรุงพนมเปญ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อสันติสุขความก้าวหน้าและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้ดำเนินมาครบ เจ็ดสิบห้า ปี ประเทศไทยได้ร่วมกับกัมพูชาซึ่งเป็นมิตรประเทศและเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดในการเฉลิมฉลองวาระสำคัญแห่งมิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างกัน ประเทศไทยมีความยินดีที่ได้เห็นว่าความเคารพยกย่องความปรารถนาดีและความเข้าใจอันดีที่มีต่อกันไม่เพียงแต่จะกระชับความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นเท่านั้นหากแต่ยังส่งเสริมสันติภาพความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองแก่ภูมิภาคของเราอีกด้วย หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศทั้งสองจะยังคงส่งเสริมความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้ยิ่งแน่นแฟ้นและบรรลุผลสำเร็จร่วมกันในกิจการด้านต่างๆทั้งในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัยในโอกาสวันชาติและวันเอกราชของสาธารณรัฐปารากวัยซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายซันติอาโกเปนยาปาลาซิโอสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปารากวัยกรุงอาซุนซิออน ในโอกาสวันชาติและวันเอกราชของสาธารณรัฐปารากวัยข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวปารากวัย ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐปารากวัยได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจยิ่งประเทศไทยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐปารากวัยในการแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อส่งเสริมมิตรภาพและขยายความร่วมมือที่มีต่อกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนความมั่นคงด้านอาหารและความร่วมมือทางวิชาการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าผลการดำเนินงานด้านการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ผลการดำเนินงานของภาคีเครือข่าย สาม หน่วยงาน ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยแบ่งเป็น สี่ ยุทธศาสตร์ ได้แก่ การขับเคลื่อนการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนสู่ความยั่งยืน โดยใช้ฐานข้อมูลไอโอดีนระดับชาติ เป็นฐานในการดำเนินงาน ทำให้ปัจจุบันมีชุมชนหมู่บ้านไอโอดีนทั่วประเทศ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสอง การพัฒนาระบบควบคุมการผลิตเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนและผลิตภัณฑ์ต่างๆ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณภาพเกลือบริโภคเสริมไอโอดีน ณ สถานที่ผลิตและสถานที่จำหน่ายมีแนวโน้มดีขึ้น โดยสถานที่ผลิตผ่านเกณฑ์ตามค่าเป้าหมายร้อยละเก้าสิบขึ้นไป สถานที่จำหน่ายผ่านมาตรฐานร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ส่วนผลิตภัณฑ์ปรุงรสอาทิน้ำปลาและซอสถั่วเหลือง มีแนวโน้มผ่านมาตรฐานเพิ่มขึ้นเช่นกัน การพัฒนาระบบเฝ้าระวังในครัวเรือนที่บริโภคเกลือเสริมไอโอดีนที่มีคุณภาพ ยี่สิบถึงสี่สิบ พี พี เอ็ม พบว่ายังไม่ครอบคลุมตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละเก้าสิบ ส่วนค่ามัธยฐานระดับไอโอดีนในปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ภาพรวมผ่านเกณฑ์คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลิตร และความครอบคลุมการได้รับยาเม็ดเสริมไอโอดีน ธาตุเหล็ก และกรดโฟลิกในหญิงตั้งครรภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ใกล้เคียงเป้าหมายที่ร้อยละ แปดสิบแปด และการขับเคลื่อนทางสังคม สื่อสารประชาสัมพันธ์ กิจกรรมสำคัญคือวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไอโอดีนแห่งชาติ มีการรณรงค์ผ่านทีมงานที่มุ่งให้เกิดการระดมทุนทางสังคม ปลุกพลังประชาชน สร้างความรอบรู้ด้านไอโอดีน และในระยะต่อไปยังคงมุ่งเน้นขจัดโรคขาดสารไอโอดีนให้หมดไปจากประเทศไทย เพื่อเสริมสร้างสติปัญญาและสุขภาพที่ดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเฝ้าระวังระดับไอโอดีนในปัสสาวะ โดยรูปแบบการตรวจสอบเป็นรอบ สำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปีและผู้สูงอายุ ซึ่งกรมอนามัยได้เก็บข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบคลุม ห้าสิบสาม จังหวัดพบว่าระดับไอโอดีนในปัสสาวะทั้งสองกลุ่ม ภาพรวมอยู่ในระดับเพียงพอ นิทรรศการการขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเครื่องมือช่วยคำนวณการเสริมไอโอดีนในผลิตภัณฑ์เกลือ และผลิตภัณฑ์ปรุงรสเสริมไอโอดีน ซึ่งมีแนวโน้มผ่านมาตรฐานเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มทักษะการผลิตเกลือเสริมไอโอดีนให้ได้คุณภาพตามกฎหมายอย่างต่อเนื่อง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงเป็นประธานในพิธีประทานทุนสมเด็จเจ้าฟ้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีและมีผลการเรียนยอดเยี่ยมจากโรงเรียนเครือข่ายในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพท.และโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวน สิบหก ทุนซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสาม เพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณและสืบสานพระปณิธานด้านการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต ซีบ้า Lifelong Learning Center ที่ทางวิทยาลัยสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อทุกคนเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในโอกาสครบร้อยปีวันคล้ายวันประสูติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นพื้นที่การเรียนรู้ด้วยห้องเรียนทันสมัยใช้เทคโนโลยีและสื่อมัลติมีเดียในการสอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กเล็กวัยเรียนวัยทำงานไปจนถึงผู้สูงอายุเข้าไปเรียนรู้ผ่านหลักสูตรต่างๆสามารถพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตได้อย่างรอบด้านสอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันอาทิห้อง Business Mind ที่เน้นการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อความสำเร็จและห้อง Ability การฝึกเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉุกเฉิน องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ วันนี้ที่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิระคณาธรตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณจรูญวัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระคณาธรทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันพระวชิระคณาธรอายุ หกสิบสาม ปีพรรษาที่ สี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นพระนักพัฒนาโดยมีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้พิการและคนยากไร้อย่างต่อเนื่องทำให้มีศิษยานุศิษย์เลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกสำราญศักดาอาสาสมัครทหารพรานทัดพงษ์เอี่ยมสุวรรณและนายฟุรกรอาแวกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ และประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบจุดระเบิดแสวงเครื่องขณะเดินทางไปรับกำลังพลที่จบการฝึกหลักสูตรทบทวนตรวจสอบและประเมินผลชุดปฏิบัติการทหารพรานรุ่นที่หนึ่งณกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุเกิดระหว่างเดินทางบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง บริเวณบ้านราวอหมู่ที่สี่ ตำบลกะวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งองค์กรภาคพุทธบริษัทนำโดยสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์องค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทยโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษามูลนิธิส่งเสริมศีลธรรมสงเคราะห์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดพิธีมอบรางวัลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อคัดสรรบุคคลต้นแบบทางพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยประกาศเกียรติคุณยกย่องเป็นบุคคลต้นแบบทางพระพุทธศาสนาและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ได้รับการคัดสรรที่อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องโดยมีผู้เข้ารับรางวัล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รูปคนแบ่งเป็นพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเจ็ด รูปและคฤหัสถ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คนในสาขาต่างๆ องคมนตรีประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่อาคารรับรอง หกศูนย์หก สนามเสือป่าสำนักพระราชวัง มีการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคณะกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง คณะกรรมการชุดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้น เพื่อดำเนินงานโครงการหลวงให้ต่อเนื่องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติส่วนรวมมีนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานกรรมการ มีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลและพันโทสมชายกาญจนมณีเป็นรองประธานกรรมการ กรรมการอาทิพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและมีพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี
ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยให้เกษตรกรจำนวน หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบเอ็ดราย
เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
โดยจัดอบรมเกษตรกรและตรวจประเมินแปลงตามแผน
เป็นกรรมการและเลขาธิการที่ประชุม
ในระยะสองไตรมาส สร้างรายได้ในภาคการเกษตรจำนวนสี่ร้อยสิบสองจุดห้าหนึ่งล้านบาท
โดยมีวาระการประชุมอาทิ ผลการดำเนินงานตลอดจนพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการงานของมูลนิธิ
รายได้นอกภาคการเกษตรจำนวนสามจุดเก้าหกล้านบาท
ให้มีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้ได้ดำเนินเก้าพันสามร้อยหนึ่งราย
ขณะที่การสนับสนุนทุนวิจัยมีสิบสองสาขายี่สิบเจ็ดโครงการ
ในพื้นที่รวมกว่า สี่พันห้าร้อยไร่
ด้านการส่งเสริมอาชีพภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยแก่เกษตรกรหนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบเอ็ดราย
ด้านการบริหารจัดการตลาดเพื่อสังคม มีมูลค่าผลผลิตผลิตภัณฑ์จำหน่ายสะสมหกเดือน
รวมสามร้อยหกสิบเก้าชนิด สร้างรายได้กว่าสี่ร้อยล้านบาท
มูลค่าเจ็ดร้อยสิบสามจุดสี่ล้านบาท
รวมทั้งส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์และสารปลอดภัย
บริจาคและสนับสนุนผลผลิต รวมมูลค่าสองล้านรู้และเผยแพร่งานโครงการหลวง
พัฒนาฟีโรโมนในการควบคุมแมลงศัตรูพืช
มีผู้มารับการเรียนรู้
ด้านสังคมมีการเตรียมความพร้อมการขอรับรองเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำและยั่งยืนห้าชุมชนสี่แห่ง
รวมแปดร้อยสามสิบหกคณะ จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสองคน
มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมการปลูกป่าสาม
และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ในระดับชาติ
อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง ภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอย
โดยการพัฒนาเครื่องเพาะเมล็ดอัตโนมัติได้รับรางวัลระดับดีเด่น
รวมสี่พันห้าร้อยเก้าไร่ เกษตรกรได้รับประโยชน์เกือบสองหมื่นราย
การประเมินคัดเลือกพันธุ์กัญชงสำหรับการผลิตเส้นใย
ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้ติดตามแนวทางการดำเนินงานของสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
สนับสนุนทุนวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวงจำนวนสิบสองสาขายี่สิบเจ็ดโครงการ งบประมาณรวม สิบสองจุดหก ล้านบาท
มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทาน จำนวน เก้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ แก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย ที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่เสียหาย หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ การได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี สามารถช่วยฟื้นฟูการเพาะปลูกข้าวของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์ และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการและเข้าร่วมการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการไทยเวียดนามครั้งที่สี่ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้พร้อมประกาศยกระดับความสัมพันธ์ไทยเวียดนามเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
การเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้ เพื่อยกระดับความสัมพันธ์ไทยเวียดนาม สู่หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน ซึ่งเป็นระดับความสัมพันธ์สูงสุดที่เวียดนามมีต่อประเทศคู่เจรจา สะท้อนความสำคัญที่เวียดนามให้ต่อไทย
การยกระดับความสัมพันธ์นี้มันเป็นมันเห็นได้ชัดว่า เวียดนามเขาก็ไม่ได้ให้กับทุกๆประเทศนะคะซึ่งการที่ให้กับประเทศไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขามีความสัมพันธ์อันดีกับเรา แล้วเขาพร้อมที่จะร่วมมือในเรื่องของการผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างอย่างแข็งแรง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่า มีแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นมีแค่อินโดมาเลสิงคโปร์นะคะแล้วก็ไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แน่นอนว่าพอเวียดนามให้ความสำคัญกับประเทศเราเป็นที่จับตามองของทั่วโลกแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมล่ะเราถึงเข้ามาใน list ที่เวียดนามให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะก็จะเพิ่มความสนใจแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับประเทศได้ค่ะ
การเดินทางเยือนครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ณ สุสานอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ และอนุสาวรีย์วีรชน และผู้เสียสละบักเซิน และเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ ณ ทำเนียบประธานาธิบดีเวียดนาม และหารือกับนายฝ่ามมิงจิง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ก่อนการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการไทยเวียดนามครั้งที่สี่ ซึ่งเป็นการจัดขึ้นในรอบ สิบ ปี และยังเป็นโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของกลไกการประชุมร่วมครั้งนี้ด้วย และนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศจะร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและรับมอบความตกลงด้านต่างๆ ทั้งความร่วมมือด้านยาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ และปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายส่งเสริมความสัมพันธ์ระดับท้องถิ่น และความตกลงเมืองคู่มิตร และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ขณะที่ในด้านเศรษฐกิจทั้งสองประเทศต้องการผลักดันมูลค่าทางการค้าระหว่างกัน ซึ่งปัจจุบันไทยเป็นคู่ค้าอันดับที่หนึ่งของเวียดนามในอาเซียน ขณะที่เวียดนามเป็นคู่ค้าอันดับที่สองของไทยในอาเซียน โดยสองฝ่ายตกลงที่จะอำนวยความสะดวกและส่งเสริมการค้า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วย
เศรษฐกิจแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าอย่างเวียดนามกับไทยเองก็มีอะไรคล้ายๆกันหลายเรื่องนะคะเราก็ดูว่ามีจุดไหนบ้างที่พอจะ ช่วยเหลือกันได้นะคะเราเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยอะไรด้วยก็จะสามารถตกลงกันได้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ดิฉันก็เน้นย้ำในเรื่องของผลไม้ไทยอยู่นะคะที่อาจจะมีการผลผลิตได้มากเราปีนี้เราอากาศดีนะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้พูดคุยกับทางเวียดนามในเรื่องนี้ด้วยก็ก็เป็นการเปิดตลาดเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับคนไทยด้วยค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศจะร่วมกันเปิดงานสัมมนาทางธุรกิจไทยเวียดนาม หรือ Thailand Vietnam Business Forum เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนและสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศให้มากยิ่งขึ้น และนายกรัฐมนตรียังมีกำหนดพบหารือกับประธานและผู้แทนนักธุรกิจไทยจากสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมไทยในเวียดนาม สนับสนุนภาคเอกชนไทยตามแนวทางการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกและพบหารือกับภาคเอกชนของเวียดนามที่จะเข้ามาลงทุนในไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพร สวัสดีค่ะ